บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การอ่านจับใจความจากสื่อต่างๆ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูอุ้มลฏาภาสอนเฉลิมอีกแล้วนะคะ กับภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือใช้กระบวนการอ่านนะคะ สร้างความรู้ความคิดเพื่อนำไปใช้ตัดสินแก้ปัญหานะคะ ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ทำให้มีนิสัยรักการอ่านค่ะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ เมื่อจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านออกเสียงคำข้อความ เรื่องสั้น บทร้อยกรองง่ายๆได้ ถูกต้องคล่องแคล่ว สรุปความรู้นะคะ ข้อคิดเห็นจากเรื่องสั้นเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านจับใจความนิทานแล้วก็เรื่องสั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความนะคะ คือการอ่านเพื่อจับใจความ ข้อคิดความคิดเห็นนะคะ หลักสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นข้อความสั้นๆ หรือว่าในย่อหน้าหนึ่งๆนะคะ ไว้ทั้งหมดค่ะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ก็จะมีด้วยกันก็คือ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนนะคะ 2. ค่ะ อ่านเรื่องคร่าวๆให้พอเข้าใจนะคะ แล้วก็จับใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าค่ะ ในข้อ 3 นะคะ เมื่ออ่านจบก็ให้ตั้งคำถามว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ในข้อที่ 4 ค่ะนำสิ่งที่สรุปได้นะคะ มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ด้วยสำนวนของตัวเองนะคะ เพื่อให้เกิดความสละสลวยค่ะ ในเรื่องแรกที่เราจะจับใจความกันนะคะ ก็คือเรื่องกระต่ายตื่นตูมค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะณป่าใหญ่แห่งหนึ่งค่ะ มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งเนี่ยนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นตาล ขณะนั้นก็เกิดพายุลูกใหญ่นะคะ พัดลูกตาลตกลงมา ดังตุ้มเลยที่พื้น กระต่ายเนี่ยก็ตกใจตื่นคิดว่าฟ้าถล่มค่ะ ด้วยความตกใจเนี่ยก็รีบวิ่งหนีสุดกำลังเลย พอสัตว์ตัวอื่นๆเห็นนะคะ เจ้ากระต่ายวิ่งมาด้วยหน้าตาตื่นเนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ ครั้นตอบว่ามีแผ่นดินถล่มก็จึงพากันแตกตื่นวิ่งหนีนะคะ โดยที่ไม่ได้ติดตองอะไรเลยว่าสิ่งที่กระต่ายพูดเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า พอวิ่งกันไปวิ่งกันมาใช่ไหมคะ บางตัวก็ตกเหว บางตัวก็ขาหัก บางตัวก็บาดเจ็บล้มตายเป็นอย่างมากเลยค่ะ พอวิ่งกันไปผ่านราชสีห์ตัวหนึ่ง ราชสีห์ตัวนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีปัญญามากๆเลย ราชสีห์ก็ได้ฟังกระต่ายบอกว่ามีพายุลูกใหญ่ก็เลยเชื่อไหมคะ ยังไม่เชื่อ เขาก็คิดก่อนว่า เอ๊ะ ฟ้าถล่มที่ไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ พาไปดูหน่อยสิ สัตว์ต่างๆเนี่ยกลัวอำนาจราชสีห์มากเลย เพราะราชสีห์สั่งให้พาไปดูใช่ไหมคะว่าฟ้าถล่มตรงไหน ก็พาไปดูยังที่เกิดเหตุก็คือใต้ต้นตาล ก็เห็นแค่ลูกตาลลูกเดียวตกอยู่ใต้ต้นตาลนั่นเอง จึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดว่า อ๋อ มันต้องเป็นแค่ความเข้าใจผิดของเจ้ากระต่ายแน่ๆเลย ค่ะ หลังจากฟังเรื่องนี้แล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่า การที่เราเนี่ยไม่ยอม คิดให้รอบคอบก่อนในการฟังเรื่องของคนอื่นมาเนี่ยทำให้เราเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็เป็นไงคะ บาดเจ็บหรือมีอันตรายเหมือนสัตว์ต่างๆที่เชื่อฟังคำของกระต่ายใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะมาดูความถามท้ายเรื่องกันค่ะ ข้อแรกนะคะ กระต่ายคิดว่าเกิดฟ้าถล่มเพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ยจำได้ไหม ถูกต้องค่ะ เพราะว่ามีลูกตาลตกลงมาขณะที่กระต่ายกำลังนอนหลับใช่ไหมคะ ข้อที่2ค่ะ พระยาราชสีห์เนี่ยมีนิสัยอย่างไรคะ ดูจากฟังจากเรื่องที่ครูเล่าไปเป็นไงคะ ราชสีห์ตัวนี้เชื่อในคำพูดกระต่ายไหมคะ ไม่เชื่อใช่ไหม เขาเป็นคนยังไงคะ เฉลยนะคะ เป็นคนคิดอะไรที่รอบคอบไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เพราะว่าเมื่อฟังสัตว์ต่างๆบอกว่ามีฟ้าถล่ม ก็คิดก่อนว่า เอ๊ะ มีฟ้าถล่มจริงเหรอ ไหนพาไปดูหน่อยฟ้าถล่มยังไงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ สัตว์ต่างๆได้รับความทุกข์เพราะอะไรคะ ความทุกข์ในที่นี้เกิดจากการบาดเจ็บ การล้มตายจากการวิ่งหนีฟ้าถล่มที่เข้าใจผิดใช่ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเขาหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ไม่คิดไตร่ตรองให้รอบคอบค่ะ ต่อไปค่ะ สำนวนกระต่ายตื่นตูม หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงนะคะ คนที่มีอาการตื่นตกใจค่ะ โดยไม่ทันคิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนนั่นเอง เหมือนเจ้ากระต่ายไงคะ พอได้ยินเสียงลูกตาหล่นตูม ก็เลยนึกว่าฟ้าถล่มก็ออกวิ่งหนีเลย พร้อมกับพาสัตว์ต่างๆวิ่งด้วยใช่ไหมเอ่ย ข้อที่2ค่ะ ถ้าราชสีห์เชื่อกระต่าย เหตุการณ์จะเป็นยังไงคะ คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นไงเอ่ย ถ้าราชสีห์เชื่อกระต่ายอีกคน เฉลยค่ะ ราชสีห์ก็จะบาดเจ็บล้มตายเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆเลย ข้อที่3ค่ะ กระต่ายตื่นตูมให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียน ข้อคิดไงคะ ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบค่ะ ไม่ตื่นตกใจอะไรไปก่อน แล้วก็ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆด้วย ค่ะ ในเรื่องต่อไปก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระต่ายเหมือนกัน เรื่องนี้จะเป็นชื่อเรื่องว่ากระต่ายแหย่เสือค่ะ ยังมีเสือตัวหนึ่งนะคะ นอนหลับอยู่ในป่าอยู่ใต้ต้นไม้ กระต่ายตัวหนึ่งเนี่ยก็เดินผ่านมา แล้วก็เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ ก็นึกโกรธว่าเสือเนี่ยมันชอบจับกระต่ายกิน ดังนั้นเนี่ยจึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่ที่จมูกของเสือ เสือเป็นไงคะ เมื่อโดนรบกวนการนอนก็เป็นไง ตกใจตื่นเห็นกระต่ายก็จึงบอกว่าอย่าเล่นน่ะ แล้วก็นอนหลับไป ตอนนั้นเสือยังไม่ค่อยโกรธใช่ไหม ก็เลยนอนต่อได้ ทีนี้กระต่ายหยุดไหมคะ ก็ไม่หยุดเนาะ กระต่ายก็ยังถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เป็นไงคะ เสือทีนี้โดนรบกวนมากๆ เหมือนเรานอนอยู่มีคนแกล้งเราอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกไงคะ ก็โกรธมากเลย จึงบอกว่าเดี๋ยวก็จับกินเสียหรอกใช่ไหม เริ่มโกรธแล้ว ทีนี้กระต่ายเห็นว่าเสือโกรธเช่นนั้นก็เลยวิ่งหนี เสือเป็นไงคะ พอตื่นแล้วอะ ก็เป็นไง ก็ไล่ตามสิโมโหแล้วใช่ไหมคะ กระต่ายก็เลยวิ่งหนีไปเจอขี้ควายกองหนึ่ง ก็คิดอุบายที่จะแกล้งเสือ แล้วก็หาดอกไม้เนี่ยมาปักรอบๆรอบๆกองขี้ควายเลย เสร็จแล้วก็นั่งลงเอากิ่งไม้บกไล่แมลงวัน ปากก็บ่นพึมพำว่าข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากินจะแช่ง บอกว่าเป็นข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์ พระอินทร์ก็คือเทวดาใช่ไหมคะ เนี่ยถ้าใครมากินนะฉันจะแช่งเลย ใครมากินเนี่ย พอเสือวิ่งตามมาเจอกระต่าย กระต่ายก็แกล้งทำเป็นไม่เห็น แล้วก็ปัดแมลงวันไปมา แล้วก็พึมพำว่าข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากินฉันจะแช่ง แปลว่าอะไร เมื่อพูดข้อความอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากระต่ายเนี่ยรู้สึกหวงใช่ไหม ในความรู้สึกของเสือตอนนั้นคือกระต่ายกำลังหวงกองอะไรเนี่ยที่มันมีดอกไม้เต็มไปหมดเลย มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆใช่ไหม เมื่อเสือเห็นก็สงสัยและถามว่าทำอะไรอ่ะ กระต่ายตอบว่าอะไรคะ คอยปัดแมลงวันไม่ให้มากินข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์นี่ไงล่ะ เห็นไหมทำให้มันดูแลดูมีค่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ ก็แค่กองขี้ควายใช่ไหม แต่ทำให้มันดูมีค่าไง เพื่อเสือจะได้แบบรู้สึกว่าเนี่ยมันต้องมีค่าอะไรแน่ๆ พอกระต่ายตอบก็ชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้ปักอยู่เต็มไปหมดเลย เสือมองดูดอกไม้พวกนั้นแล้วก็พูดว่าน่ากินดีนี่ ขอลองกินสักคำได้ไหม อ่ะ ทีนี้กระต่ายบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ถ้ากินนะ พระอินทร์จะแช่ง แปลว่าอะไร สิ่งนี้พระอินทร์รู้สึกห่วงมาก มันต้องเป็นของวิเศษแน่ๆเลย เสือลังเลก็เลยบอกว่า ก็อยากให้พระอินทร์รู้สิ ขอสักคำเดียวเท่านั้นอยากรู้จริงๆเลยว่ามันรสชาติเป็นไง กระต่ายก็ยังเล่นตัวบอกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ให้กินไม่ได้ เขาบอกว่าถ้ากินนะพระอินทร์จะแช่งใช่ไหม ทีนี้เสือก็รู้สึกอยากกินมากอะของนี้มันต้องเป็นของดีแน่ๆเลยเสือก็เลยยิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่เลยก็เลยบอกว่าขอกินคำเดียวเท่านั้นเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายก็เลยแกล้งอิดเอื้อนอิดเอื้อนเหมือนไม่อยากให้กินน่ะแต่ก็พูดว่าตามใจละกันจะกินก็กินแต่ว่าต้องรอให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ เดี๋ยวพระอินทร์มาพบเข้าจะแย่กระต่ายพูดเสร็จปุ๊บก็รีบวิ่งไปเลยวิ่งหนีไปเลยเสือก็พยักหน้าตกลงแล้วก็เป็นไงคะ กินกองขี้ควายนั้น เมื่อ กระต่ายวิ่งไปไกลแล้วก็บอกว่ากินเถอะขืนนั่งอยู่อย่างเงี้ยพระอินทร์จะมาพบเข้า เสือก็เลยเป็นไงคะ กินใหญ่เลยกินใหญ่พอ กินปุ๊บเป็นไงเอ่ย ขี้ควายก็เลอะเต็มหน้าเลยส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเสือก็เลยเป็นไงคะรู้ความจริงว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรแล้วโดนใครหลอกคะ โดนกระต่ายหลอกอีกแล้วว่าก็เลยรู้สึกโกรธมากเลยโอ๊ยกระต่ายจอมหลอกลวงเนี่ยฉันจะต้องจับมันกินให้ได้ ก็คือเป็นเรื่องที่สองและที่กระต่ายทำให้เสือโกรธโอ้โหเสือเพิ่มความโกรธมากจึงวิ่งไล่กระต่ายตามไป พอกระต่ายเนี่ยวิ่งมาได้พักหนึ่งก็เห็นรังผึ้ง เอาละ คิดแผนออกอีกแล้วว่าอยากจะแกล้งเสืออีกจึงไปหาไม้ท่อนหนึ่งพร้อมบ่นพึมพำว่าเสียงฆ้องของพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสือไล่ตามมาทานเห็นกระต่ายถือท่อนไม้หลับตาพึมพำพึมพำก็สงสัย เกิดความสงสัยอีกแล้วเจ้าเสือจึงถามว่าทำอะไรน่ะ กระต่ายตอบว่าอะไรคะก็เฝ้าฆ้องพระอินทร์นะสิ ฆ้องพระอินทร์เนี่ยดียังไงเสือถาม กระต่ายตอบว่าอะไรคะอ๋อ มีเสียงเพราะที่สุดไงล่ะใครได้ยินเข้านะจะต้องมีความสุขมากๆเลย เสือได้ยินอย่างนั้นเป็นไง เหมือนกับเจอกองขี้ควายค่ะ เป็นไงคะอยากจะได้ยินเสียงฆ้องพระอินทร์โอ้โหดูซิว่าฆ้องพระอินทร์เป็นยังไงนะ ทีนี้ ก็เลยบอกให้กระต่ายบอกว่าช่วยตีให้ฟังทีเถอะนะกระต่ายตอบว่าไงคะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตีไปแล้วเนี่ย พระอินทร์เนี่ย เฝ้าดูอยู่นะจะต้องโกรธข้าแน่ๆเลยใช่ไหมคะ บอกว่าไม่ให้ห้ามใครมาตีฆ้องเป็นอันขาดเลยถ้าข้าตีนะ จะต้องโดนลงโทษ แต่ว่าเสือเป็นไงคะบอกว่าเอาเถอะนาเอาเถอะนาเดี๋ยวข้าตีเองก็ได้เอาไม้มาให้ข้าเถอะ กระต่ายก็ทำเป็นอะไรอีก อิดออดอิดออดอีกโอ๊ยไม่อยากให้เลยแต่ก็เป็นไงคะก็ให้แล้วก็บอกว่าตามใจเถอะแต่ว่าต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยตีเพราะว่าถ้าเกิดพระอินทร์มาพบเข้าเนี่ย ตัวข้าก็จะเป็นไง โดนลงโทษ เดี๋ยวก็แย่สิ เสือก็บอกเออตกลงตกลง วิ่งไปไกลๆเลย วิ่งไปเร็วเข้าสิ กระต่ายเป็นไงคะ โหเข้าทีเลย รีบวิ่งไปให้ไกลสุดเลย เมื่อไกลพอแล้ว ก็บอกว่า เออรีบตีค้องเถอะ แล้วเสือเป็นไงคะ เสือก็ตีค้องที่จริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือรังผึ้ง และพอรังผึ้งแตก ก็บินกระจัดกระจาย แล้วก็เป็นไง ด้วยผึ้งอ่ะ พอใครมาทำอะไรรังของมัน มันก็จะเป็นไงคะ ต่อยคนคนนั้น เสือก็โดนผึ้งเล่นงาน ต่อยเนื้อตัวปูดบวม ตาบวมอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกเป็นไงอีก โกรธอีกนี่เรื่องที่3แล้วนะ ที่กระต่ายมายุ่งกับเขา ก็วิ่งตาม แล้วก็คิดในใจว่าโอ้โห กระต่ายหลอกลวงอ่ะ เดี๋ยวข้าจะต้องจับเจ้ากินให้ได้เลย แล้วก็ตามกระต่ายไปโดยเร็วเลย ทีนี้เสือโกรธมาก และกระต่ายก็รู้ว่าตอนนี้ทำให้เสือโกรธมากๆแล้วด้วย ก็ต้องรีบหนีไปให้พ้น แต่พอวิ่งไปวิ่งมาไปถึงที่ไหนเอ่ย ไปถึงที่ริมแม่น้ำอ่ะ กระต่ายว่ายน้ำได้ไหมคะ ก็ว่ายน้ำไม่ได้ จะข้ามแม่น้ำไปยังไงนี่ แต่ถ้ารออยู่ตรงเนี้ย เสือก็ต้องวิ่งมาทันใช่ไหมคะ แล้วก็จะโดนเสือจับกิน ก็เลยคิดอยู่ครู่หนึ่งก็คิดอุบายมาได้ละ ตะโกนลงไปที่แม่น้ำบอกว่าจระเข้ทั้งหลายมาเร็วๆ พระอินทร์เนี่ยรับสั่งให้หา อ้างพระอินทร์อีกแล้ว จระเข้เป็นไงคะ เชื่อไหม จระเข้ก็เชื่อ นึกว่าพระอินทร์เรียกจริงๆ ก็เลยเป็นไงเอ่ย รีบว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่าพระอินทร์น่ะสั่งไว้ให้เราเนี่ยไปทำธุระที่ฝั่งโน้น ให้จระเข้เนี่ยทั้งหลายเนี่ยเรียงตัวกันเป็นสะพานให้เดินข้ามเดี๋ยวนี้ จระเข้ก็หลายๆตัวเป็นไง เชื่อก็เรียงตัวกันเป็นสะพาน ให้กระต่ายเนี่ยกระโดดข้ามด้องด้องด้องไป แต่ว่ามีจระเข้แก่ตัวหนึ่ง เป็นคนที่ฉลาดมาก รู้สึกว่าเอ๊ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันต้องโดนเป็นอุบายอะไรให้กระต่ายหลอกแน่ๆเลย ก็เลยพอกระต่ายเนี่ยกระโดดด้องด้องด้องมาถึงจระเข้แก่ตัวนั้น จระเข้ก็เลยแกล้งดำรุบ ดำน้ำลงไปทันที พอกระต่ายเหยียบไม่โดนตัวจระเข้เป็นไงคะ ก็ตกน้ำตูมไปเลย แล้วก็คิดว่า เฮ้ย เราไม่น่าเลยอะไม่น่าไปหลอกเขาเลยใช่ไหม พอตอนที่จระเข้ดำน้ำลงไปนั้นเนี่ย มันก็ใกล้ถึงฝั่งพอดี กระต่ายก็เลยว่ายน้ำปอมแปมปอมแปมแบบว่ายว่ายไปอะค่ะ พยายามว่ายว่ายไปใช่ไหมตะเกียกตะกายไป แล้วก็สำลักน้ำอยู่หลายครั้งจนขึ้นฝั่งได้ เพราะว่ามันใกล้จะถึงฝั่งแล้วตอนนั้น พอกระต่ายเหลียวหลังไปปุ๊บ ก็เจอเสือพอดี เสือวิ่งมาถึงริมแม่น้ำพอดี แล้วก็รอดพ้นจากเสือได้ เพราะว่าตัวเองข้ามไปถึงอีกฝั่งแล้ว เห็นไหมคะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นไงคะ เรื่องนี้ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย กระต่ายใช่ไหมเริ่มที่อยากจะแกล้งเสือเห็นไหมคะ กระต่ายเกือบจะจมน้ำตายแล้ว เพราะว่าตัวเองชอบไปหลอกคนอื่น แล้วก็ชอบแหย่คนอื่น ค่ะมาเจอคำถามค่ะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนคิดว่ากระต่ายเนี่ยมีนิสัยอย่างไร ดูซินะ จากที่เล่ามาเนี่ยกระต่ายเป็นคนยังไงคะ กระต่ายเป็นคนเป็นไงคะ เจ้าเล่ห์ชอบโกหก เห็นไหมคะ หลอกทั้งเสือ หลอกกี่ครั้ง หลอกด้วยกัน2ครั้ง และแถมแกล้งแหย่เขาด้วย หลอกทั้งใครอีก จระเข้อีก แล้วก็เกือบตายเพราะอะไรคะ เพราะจระเข้ด้วย เพราะจระเข้ ทำให้จมน้ำ แล้วก็เกือบจะโดนใครด้วย เสือกินด้วย ข้อที่2ค่ะ นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรคะ เสือจึงเชื่อคำพูดของกระต่ายทุกครั้งเลย เพราะอะไรเอ่ย เหมือนเรื่องที่แล้วเลย ทำไมถึงเชื่อคำพูดของกระต่ายทุกครั้งเลย โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเป็นคนไม่คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถูกไหมคะ ข้อที่3ค่ะ จระเข้ทำยังไงคะ เมื่อรู้ว่ากระต่ายพูดโกหก จระเข้แก่ตัวนั้นจับได้แล้ว เอ้ย พูดโกหกแน่ๆเลย ก็เลยดำบุ้มลงไปในน้ำเลย ให้กระต่ายเป็นไง จมน้ำนั่นเอง ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนเป็นเสือนะคะ นักเรียนจะยอมเชื่อคำพูดของกระต่ายหรือไม่ เพราะอะไร เพราะอะไรคะ ลองคิดดูซิ ตัวเราเป็นเสือ โดนหลอกมาครั้งหนึ่งแล้ว สมมติครั้งแรกเราเชื่อ แล้วเราโดนหลอกมาครั้งหนึ่งแล้ว โดนหลอกอีกครั้งจะยังเชื่อไหม เชื่อไหมคะ เชื่อไม่ได้นะคะ เพราะอะไรคะ กระต่ายเนี่ยเป็นคนที่แกล้งเสือก่อน เจ้าเล่ห์แล้วก็ชอบพูดโกหก โดนหลอกไป1ครั้งแล้ว สมมุติถ้าหลงเชื่อไป1ครั้งแล้ว โดนหลอกอีกครั้งจะเชื่อไหม ก็เชื่อไม่ได้แล้ว เพราะคนคนนี้เป็นคนชอบโกหกนั่นเอง ต่อไปค่ะ เรื่องกระต่ายแย่เสือนะคะ ให้ข้อคิดอะไรคะ ก็คือไม่ควรล้อเล่น ยุแหย่ผู้อื่น เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเอง อย่างเช่น ล้อเล่นกับเสือ ยุแหย่เสือ ไปปลุกเสือ ไปโกหกเสือ เสือก็จะทำไมคะ ก็จะกินตัวเอง และเป็นไงอีก โกหกจระเข้ จระเข้ก็ทำให้ตัวเองจมน้ำเกือบตายนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับลูกแกะบ้าง ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องหมาป่ากับลูกแกะค่ะ กาละครั้งหนึ่งนะคะ นานมาแล้วมีหมาป่าตัวหนึ่งมันเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆไป ซึ่ง ที่อยู่ของมันเนี่ยใกล้กับฝูงแกะ ก็จะมีลูกแกะตัวหนึ่งเนี่ย มากินน้ำอยู่ที่หนองน้ำนั้น พอขณะที่มันเนี่ย เดินมาใกล้ๆริมน้ำใช่ไหมคะ แล้วเจอกับลูกแกะเข้า มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากจะจับลูกแกะตัวนี้กินจังเลย แต่ว่ามันน่ะไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นหมาป่าอันธพาลที่อยู่ๆก็มาจับลูกแกะกิน ก็เลยยังไม่เข้าตะครุบลูกแกะตัวนั้นทันที ทีนี้หมาป่าก็เดินเข้าไปหาลูกแกะที่กำลังกินน้ำอยู่ในหนองน้ำแล้วก็พูดว่า อะไรกันเนี่ย เจ้าลูกแกะเกเร เจ้ากล้าดียังไงมาทำให้น้ำขุ่นโคลน เห็นไหมข้าน่ะกินน้ำไม่ได้เลย ลูกแกะตอบกลับมาอย่างใสซื่อว่า โอ้โห ฉันเสียใจจริงๆ ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถทำให้น้ำขุ่นจนท่านกินไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะอยู่ปลายน้ำ จะไปทำให้น้ำขุ่นถึงท่านที่ยืนอยู่ ต้นน้ำได้ยังไง น้ำเนี่ยมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมคะ ลูกแกะเนี่ยกำลังบอกว่าตัวเองอยู่ปลายน้ำ น้ำเนี่ยไหลลงมา แล้วก็ต้องผ่านใครก่อน ผ่านที่หมาป่าก่อน แล้วก็ถึงจะไปที่ลูกแกะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยลูกแกะก็บอกว่าฉันไม่สามารถจุดที่ฉันยืนกินน้ำอยู่ไม่สามารถที่จะทำให้ น้ำที่อยู่ตรงจุดของหมาป่าขุ่นได้ แต่หมาป่าเป็นไงคะ ก็ยังอยากจะหาเรื่องกับลูกแกะอยู่ก็เลยพูดว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่เมื่อ6เดือนก่อนน่ะ เจ้าคนพาลเจ้าได้ด่าข้าลับหลัง หมาป่าอ้างว่า6เดือนก่อนเจ้าไปด่าข้าลับหลัง ลูกแกะอย่าลืมนะว่าเป็นลูกแกะ ลูกแกะเลยคิดว่าเป็นไปได้ยังไง ลูกแกะตอบ ตอนนั้นฉันยังไม่เกิดเลยใช่ไหม6เดือนก่อนน่ะ แกะตัวนี้ยังเป็นลูกแกะอยู่เลย มันจะไปเกิดทันตอนนั้นได้ยังไง ลูกแกะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ หมาป่าก็พูดอย่างโมโหว่า อะไรกันเจ้าช่างไม่มีความอายซะเลย ครอบครัวของเจ้านะเกลียดครอบครัวของข้า ถ้าไม่ใช่เจ้าเป็นคนด่าก็คงเป็นพ่อเจ้าแน่ๆ พอสิ้นคำพูดของหมาป่า มันก็กระโจนเข้าใส่ลูกแกะแล้วก็กินลูกแกะทันที หมายความว่าไงคะ หมาป่าตัวนี้จ้องจะกินลูกแกะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ยังใจทำไมคะ ก็ยังอยากจะกินลูกแกะอยู่ดี ดังนั้นมาสู่คำถามค่ะ ข้อที่1ค่ะ หมาป่าเป็นคนมีลักษณะนิสัยอย่างไร เป็นไงคะ เป็นคนที่เจ้าเล่ห์หาเหตุผลโน้มน้าว เพื่อที่จะกินลูกแกะนั่นเอง 2ค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ เจอคนที่มีนิสัยเหมือนหมาป่า นักเรียนจะทำยังไง ทำไงดี หาเหตุผล มาโยนความผิดให้เราเรื่อยๆเลย เพื่อที่จะกินเรา เหมือนที่ลูกแกะ เอ้ย เหมือนที่หมาป่าทำกับลูกแกะ ถ้าเป็นนักเรียนนะเจอคนลักษณะนิสัยอย่างนี้ ทำไงคะ เราก็ควรทำไมคะ หลีกหนีไปให้ห่างเลย อย่าไปต่อปากต่อคำ เหมือนลูกแกะอะ เจอหมาป่าบอกว่า เนี่ยเจ้าเป็นคนด่าข้าลับหลัง เจ้าทำให้น้ำข้าขุ่น แล้วลูกแกะก็มัวแต่ ให้คำตอบ พูดคุยกับหมาป่า ซึ่งเป็นไงคะ เสียเวลา เพราะยังไงหมาป่าก็ พยายามที่จะหาเหตุผลเพื่อจะกินอยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนั้นลูกแกะรีบหนีไป ก็อาจจะมีชีวิตรอดใช่ไหมคะ ข้อที่3ค่ะ ถ้านักเรียนเป็นลูกแกะนักเรียนจะทำยังไง ลองดูซิถ้านักเรียนเป็นลูกแกะตัวนั้น นักเรียนทำไงคะ ก็คือไม่อยู่พูดคุยใช่ไหมคะ ไม่พูดคุยด้วยแล้ว ถ้าเกิดว่าตั้งแต่บอกว่าเจ้าเนี่ยต้องด่าข้าลับหลังเนี่ย แล้วลูกแกะคิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ฉันยังไม่เกิดเลย ก็ควรที่จะรู้ได้แล้วว่าเอ้ยไม่ควรอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีอะไรแปลกๆ ถ้าวิ่งหนีไปก็อาจจะมีชีวิตรอด ต่อมาค่ะยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับแกะอยู่ แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีเด็กเข้ามาเกี่ยว ซึ่งก็คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะค่ะ การละครั้งหนึ่งนะคะ มีเด็ก คนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงแกะ อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้มีนิสัยที่ชอบโกหก วันหนึ่งในขณะที่เขาปล่อยฝูงแกะไปกินหญ้า ที่เนินเขาก็เลยเบื่อเบื่อที่จะต้องเฝ้าแกะ คิดอะไรสนุกสนุกได้ขึ้นมาอย่างหนึ่งก็เลยตะโกนออกไปว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะมากินลูกแกะ ตอนนั้นมีหมาป่ามาไหมคะ ไม่มี แต่เพราะความเบื่ออยากหาอะไรสนุกสนุกทำ ทีนี้ชาวบ้านนะได้ยินเสียงว่ามีหมาป่าจะกินลูกแกะ ก็เลยรีบวิ่งมาด้วยอาวุธต่างๆครบมือเลย เพื่อที่จะช่วยขับไล่หมาป่า แต่พอมาถึงอ่ะ เจอหมาป่าไหมคะ ไม่เจอ เป็นไง รู้สึกไงคะ โห โกรธเลย โกรธมากเลยอ่ะ มันไม่มีหมาป่าแถมเด็กคนนั้น ก็ยืนหัวเราะชอบใจสนุกสนานมากเลยที่ หลอกชาวบ้านได้ ทีนี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวสิ วันต่อมาเนี่ยก็ยังพาแกะไปกินหญ้าเหมือนเดิม แล้วก็นึกสนุก ร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะมากินลูกแกะอีกแล้ว ชาวบ้านเป็นไงคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงก็มาช่วยอีก แต่พอพบว่าเป็น เรื่องโกหกก็เป็นไง โกรธอะแล้วก็เอื้อมละอากับพฤติกรรมเด็กคนนี้แหละ แปลว่าเด็กคนนี้เชื่อได้ไหมคะ เชื่อไม่ได้และพูดอะไรเชื่อไม่ได้ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะเอาแกะลงไปกินหญ้าเหมือนเดิม เกิดมีหมาป่าขึ้นมาจริงๆ หมาป่าฝูงหนึ่งเนี่ยเข้ามาจับ ลูกแกะ มาจับแกะของเด็กคนนั้นกินจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะเป็นไงคะ ตกใจก็ตะโกนบอกชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลืออีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินลูกแกะ ทีนี้ชาวบ้านสนใจไหมคะ ไม่สนใจแล้วอะเพราะว่าครั้งก่อนๆน่ะก็พูดอย่างนี้ แล้วมีหมาป่าจริงๆไหมคะ ก็ไม่มี คราวนี้ไม่ว่าจะตะโกนร้องยังไงก็ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครสนใจ หมาป่าก็เลยไล่กินลูกแกะจนหมดฝูงในที่สุดเลย คำถามค่ะ เด็กเลี้ยงแกะคนนี้มีนิสัยอย่างไรคะ เป็นไงคะ ชอบโกหก ชอบพูดโกหก และโกหกอยู่บ่อยๆซะด้วย ข้อที่2ค่ะ สำนวนปั้นน้ำเป็นตัวหมายถึงอะไร หมายถึงสร้างเรื่องเท็จให้ดูเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมา เหมือนอย่างที่ตอนที่ เด็กเลี้ยงแกะร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะ ตอนนั้นมีหมาป่ามาจริงไหมคะ ไม่มีแต่ทำให้ดูมันเป็นเรื่องจริงจัง แล้วก็เกิดสนุกสนานกับความหัวปั่นของชาวบ้านที่มาช่วยด้วยใช่ไหม ข้อที่3ค่ะ พวกชาวบ้านทำอย่างไรคะ เมื่อได้ยินเสียงร้องของเด็กเลี้ยงแกะให้มาช่วยในครั้งแรก เป็นไงคะ ก็รีบถืออาวุธครบมือมาช่วยเลย เพราะอยากที่จะช่วยเด็กเลี้ยงแกะขับไล่หมาป่าถูกไหม แต่ว่ามันมีหมาป่าจริงๆไหมคะ ก็ไม่มี ต่อไปค่ะ เรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้าน ทีนี้นิทานพื้นบ้านแตกต่างกันยังไง นิทานพื้นบ้านนะคะ คือนิทานประเภทหนึ่ง คล้ายๆกับนิทานที่เรา เล่าผ่านมาทั้งหมด4เรื่อง แต่นิทานพื้นบ้านเนี่ยเป็นนิทานที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งอาจจะไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ว่าเหมือนปู่ย่าเล่าให้ฟังให้ลูกหลานฟังกันต่อๆมาเป็นทอดๆนะคะ นิทานพื้นบ้านเนี่ยก็จะเป็นนิทานที่เกิดจากจินตนาการความเชื่อของชาวบ้าน แล้วก็อาจจะถูก มาตีพิมพ์ภายหลัง มาทำเป็นหนังสือในภายหลัง ซึ่งก็จะมีการแต่งเรื่องราวเพิ่มเติมจากจินตนาการของผู้เล่าเพิ่มไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยนิทานพื้นบ้านนะคะ จะเป็นนิทานที่เรียกว่า เล่าได้อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆในแต่ละเรื่องในแต่ละฉบับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่มีเค้าโครงเดียวกัน เพราะว่ามันเกิดจากการเล่ากันปากต่อปากมาก่อน แล้วค่อยมาถูกตีพิมพ์ภายหลังนั่นเอง ทีนี้ค่ะ นิทานพื้นบ้านที่ครูจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องของตำนานดอยนางนอนค่ะ นะคะในตำนานของดอยนางนอนเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง แห่งเมืองเชียงรุ้งนะคะ ของ 12 ปันนา แอบชอบพออยู่กับชายหนุ่ม ซึ่งเป็นคนดูแลม้าในเมืองนั้น ทีนี้ พอชอบพอกันเนี่ย เจ้าหญิงองค์นี้ก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วก็กลัวว่าพ่อจะลงโทษ จึงพากันหนีมาที่แคว้นชัยนารายณ์ หนุ่มสาวทั้งสองนะคะ อ่อนเพลียเป็นอันมากเลย ชายหนุ่มเนี่ยจึงบอกให้เจ้าหญิงเนี่ยนอนพัก ส่วนชายหนุ่มก็จะออกไปหาอาหารมาให้ แต่ก็ถูกทหารที่เป็นพ่อของเจ้าหญิง ทหารที่พ่อของเจ้าหญิงส่งมาเนี่ยติดตามมาแล้วก็ฆ่าตาย เจ้าหญิงเนี่ยก็นอนรอคอยชายหนุ่มเป็นเวลานาน แต่ว่าสามีกลับมาไหมคะ ก็ไม่กลับมา เจ้าหญิงทำไงเอ่ย ตัดสินใจ ฆ่าตัวตายเพื่อบูชารัก ก็คือเอาปิ่นปักผมนะคะ แทงที่ศีรษะเสียชีวิต ก็เลยเชื่อกันว่าตำแหน่งที่เจ้าหญิงองค์นั้นเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยนอนทอดกายตายอยู่ตรงนั้น ก็คือกลายเป็นภูเขา แล้วเลือดที่รินไหลออกมาเป็นสายน้ำก็กลายเป็นแม่น้ำ นักเรียนลองสังเกตที่ภาพดูสิคะ ภาพของภูเขาลูกนี้คล้ายๆกับผู้หญิงนอนอยู่จริงไหม ลองดูสิคะ คล้ายกับผู้หญิงนอนอยู่ไหมเอ่ย เหมือนผู้หญิงกำลังนอนอยู่แล้วก็กำลังเป็นไง กำลังตั้งครรภ์ด้วยใช่ไหม นี่ดูภาพเต็มๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็คิดว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ และได้ข้อคิดจากนิทานต่างๆ ที่ครูเล่าไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ